สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War นะฮะ วันนี้ก็ ผมมาหามอยนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ขออนุญาตแนะนำทีม หอ hard นะฮะ คือผมทำเกี่ยวกับหอคอยร้อยชั้น normal เนี่ยเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้ผมจะขอ รีวิว จะว่าแนะนำมันก็ไม่ใช่ดีกว่า เพราะมันต้องใช้เวลานานนะครับ ผมขอรีวิวแล้วกันทีมที่ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นทีมลงหอคอย hard ที่ใช้เวลาดีกว่าตอนแรกค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ตอนแรกผมใช้ทีมอะไรช่างมันนะ ผมขี้เกียจพูดแล้ว ไปย้อนดูคลิปหลังๆนะครับ ไอคลิปแรกๆของผมที่ผมลงไว้อะ ทีมนี้ผมเพิ่งทำเสร็จนะฮะ ใช้เวลาค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมใช้2แบบนะ แบบกดมือกับแบบ auto ปล่อย auto นะฮะ ผมปล่อย auto อยู่มา ถึงประมาณด่าน 90 กว่าๆครับ ที่ผมปล่อย auto มานะ แต่ก็มีบางด่านที่ต้องกดมือเช่นด่านที่มันมีโจ๊กน้ำนะคะ แล้วก็ด่านที่มันมี วาแสงนะฮะ ด่านที่มีโจ๊กน้ำผมต้องกดมือ เพราะว่าโจ๊กน้ำมันจะมี skill ที่ตายเกิด พอตายแล้วมันเกิดใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันมี buff ปีกฮะ แล้วถ้าเกิดมัน วางระเบิดใส่เราเนี่ย เราอาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นต้องกดมือนะฮะ แล้วก็ โทษทีฮะ โจ๊กมันจะมี buff อมตะ แล้วก็ buff ปีกสองอย่างนะ โจ๊กน้ำอ่ะนะครับ อาจจะต้องกดมือนะฮะ แล้วก็ ด่านที่มีวาแสงอ่ะฮะ ด่านนี้คือต้องใช้นินไฟ แล้วก็ใช้ตัว หรือไม่ก็ใช้ตัว ธาตุมืดถึกๆนะฮะ ไปแท้งนะฮะ อาจจะใช้ทีมที่ผมแนะนำเนี่ยไม่ได้นะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีทีมอะไรบ้างนะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะฮะ พูดผิดพูดถูกนะฮะ รอบนี้ผมยังไม่จบ hard นะ ผมอยู่ที่ 99 อยู่ ผมรีบอัดคลิปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดได้เกลือเนี่ย ผมจะไม่มีอารมณ์ทำคลิปนะฮะ เดี๋ยวจะไม่ได้ลงกันอีก ตัวแรกเลยนะครับที่ต้องใช้นะฮะ ก็คือ จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ ก็คือเป็นตำแหน่ง ยืนหลักเลยก็คือ 3 ตัวนี้ครับ ผมไปให้ดูในอันนี้ดีกว่า มันจะดูได้ง่ายกว่านะฮะ เอาอันแรกก่อนนะครับ เป็นทีม auto ฮะ auto เดี๋ยวผม auto ชั้นนี้ให้ดูแล้วกัน ชั้นที่เขาผ่านกันยากๆ เอาชั้นนี้แล้วกันอะ ผมใช้ทีมนี้ auto นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู rune ที่หลังนะ เอาดูว่ามันไปยังไงก่อนนะครับ ผมใช้ทีมนี้ครับ auto มานะฮะ ผมจะบอกว่าตอนระหว่างตอนนี้มันมีให้เราเลือกไอ้ scroll เขียวอะผมว่าผัวน้ำเนี่ยแทบจะมีกันเกือบทุกบ้าน แต่ถ้าไม่มีนะครับ ใช้เป็น หมีมืดได้นะครับใช้เป็นหมีมืดนะฮะถ้าไม่มีผัวน้ำใช้หมีมืดแทนนะครับต้องปลุกขั้น2นะ ส่วน ตำแหน่ง จ่ายพิษตำแหน่งจ่ายพิษหลักของทีมอ่ะจะเป็นกิมมืดใช่ไหมครับถ้าไม่มีกิมมืดใช้ผัวไฟแทนได้นะครับสมมติว่าคุณไม่มีผัวน้ำคุณไม่มีกิมมืดคุณเอาผัวไฟเนี่ยแทนผัวน้ำยืนเป็น lead เลยนะครับแล้วก็เอาหมีมืดเนี่ยมาแทนกิมมืดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีผัวน้ำแต่คุณไม่มีกิมมืดคุณก็เอาผัวน้ำกับผัวไฟนะครับมาแทนนะครับก็ตามที่บอกครับ หมีมืดแทนผัวน้ำแล้วก็กิม ผัวไฟแทนกิมมืดนะฮะ3ตัวหลักเนี่ยที่ต้องใช้ก็คือจะเป็นกิมไฟนะครับกิมไฟเนี่ยจะมี skill ติดตัวทำให้พิษมันแรงขึ้น 50% นะครับ เพนกวินลมรี skill พาราดินแสงเนี่ยเป็นตำแหน่ง heal แล้วก็คอย provoke ให้เพื่อนนะฮะ ตัวที่ต้อง skill เต็มก็คือเพนกวินลมครับต้อง skill เต็มนะครับ เรียง speed ยังไงใช่ไหมฮะ ผัวน้ำเรียงก่อนนะครับคือผัวน้ำกิมไฟกิมมืดเนี่ย เรียง speed ก่อนเลยนะครับเอาง่ายๆครับ4ตัวเนี้ยตัวไหนออกก็ได้นะแต่ตัวที่ออกตัวสุดท้ายก็คือเพนกวินลมนะฮะเดี๋ยวไปให้ดูนะว่ามันไปมันเรียง skill ยังไงนะ ผมจะบอกว่าการกด auto เนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องทำ speed ทำเลือดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าบางที monster ของเราเนี่ยมันจ่าย skill จะพูดยังไงดีจ่าย skill โง่ฮะคือมี skill หมู่แล้วมันไม่ยอมใช้อย่างเงี้ยอย่างผัวน้ำอ่ะจังหวะเปิดปุ๊บมาใช้ skill หนึ่งอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้ อีกทีมมันแบบ ไอทีมศัตรูมันสวนมาได้ไง เข้าใจไหมครับคือบางทีมันแบบว่า ตายก็ต้องค่อยกดใหม่นะคืออย่างด่าน93เนี่ย <coughs> ตาแรกผมตายครับผมตายผมก็ รู้แล้วว่ามันน่าจะจ่าย skill โง่แหละผมก็เลยกดให้มันตีใหม่พอดีผมไม่ว่างไงก็ปล่อยมัน auto ไปนะฮะก็โอเคครับรอบที่2ก็ผ่านนะฮะ มาดูว่ารอบนี้จะผ่านไหม อันนี้เป็นทีมแบบสำหรับคนที่ขี้เกียจกดนะครับ ผ่าน จริงๆ auto มาได้ยันประมาณ 80-90 ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับเพราะว่าที่เหลืออีกนิดหน่อยเราก็กดมือเอานะฮะ แต่ผมจะบอกทีม <coughs> ทีม auto ทีมกดมือแล้วก็ทีมกดมือชั้นบอสนะฮะ กดมือชั้นบอสมี2ทีมนะครับ กดมือชั้นบอสเนี่ยมี2ทีมก็คือทีมแรกก็คือทีม basic เลยนะครับก็คือทีมที่เราจบหอคอย100 normal นะครับทีมนั้นเลยนะครับที่ผมเคยแนะนำไปแต่ว่า rune คุณอาจจะต้องโหดนิดนึงถ้าคุณจะเอามาเคลียร์ชั้นบอสของหอ hard เพราะว่าหอ hard เลือด monster มันค่อนข้างเยอะนะฮะเยอะกว่าชั้นnormal นะครับ ก็ให้มัน skill ไปเรื่อยๆนะครับ คือถามว่าพี่ทำไมใช้ผัวไฟใช้กิมน้ำแทนได้ไหมกิมน้ำมันไม่มี stun นะฮะ ถ้ามันไม่มี stun ปุ๊บเนี่ย พอเราสมมุติว่าเราทีมนั้นมันไม่มีผัวน้ำใช่ไหมอ่ะเราไม่มีผัวน้ำเรามีหมีมืดแทนเงี้ยหมีมืดมันแช่ไม่100%เหมือนผัวน้ำครับ มันอาจจะทำให้ combo ของเราเนี่ยมันเพี้ยน แล้วก็อาจจะทำให้เรา auto ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณมีผัวน้ำเนี่ย แล้วคุณอยากจะเอา กิมมืดกิมน้ำมาแทนกิมมืดเนี่ยก็อย่างที่บอกครับกิมมืดมันมี stun ไงมันทำให้การ combo ไม่ผิดพลาดนะครับ เพราะบางทีมอนมันจ่าย skill ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมแนะนำนะ ผัวน้ำ แล้วก็ถ้าไม่มีกิมมืดก็ใช้ผัวไฟเอาฮะ ดีที่สุดตำแหน่งก็คือล่มไฟนะครับตำแหน่งจ่ายพิษเนี่ยดีที่สุดเลยก็คือล่มไฟนะฮะล่มไฟดีที่สุดนะครับเขียวแสงอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันหายากก็ใช้กิมมืดนะฮะหรือไม่ก็ใช้ผัวไฟนะครับง่ายดีผัวไฟแนะนำให้ skill เต็มนะ มันจะทำให้เรา auto ได้เกือบ 100% นะฮะอันนี้คือ 93 นะครับ ชั้นนี้คือชั้นที่มีปัญหาเยอะ มากๆสำหรับผู้เล่น ที่เป็นแบบเพื่อนๆผมน้องๆในกลุ่มในแนวที่แบบว่าเขามาถามอ่ะจะติดชั้นนี้กันเยอะนะฮะ ข้อดีของ auto ก็คือว่าเราไม่ต้องมาคอยกดนะฮะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกินข้าวทำงานบางคนทำงานที่สามารถพกโทรศัพท์ได้อยากจะไต่หอไปด้วยคือมันไม่ดีนะฮะทำงานก็แนะนำให้ทำงานเนาะจะได้ไม่โดนด่าแต่บางคนเขาแบบว่าเนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็ปล่อยให้ตีลงหอไปเรื่อยๆอย่างนั้นอ่ะคือมันเหมาะกับแบบนั้นนะฮะอย่างผมเวลาขับรถเงี้ย ผมก็จะกดให้มัน auto ไปนะฮะชิวๆไป อันนั้นคือข้อดีแต่ข้อเสียคือแม่งช้าครับช้าโคตรนะฮะ ปั๊บ เรียบร้อยตายไปหนึ่งนะฮะปั๊บ ผมจะบอกว่าผัวน้ำผม skill ไม่เต็มนะครับกิมมืดกิมไฟปลุก2เฉยๆไม่ได้อัพเดวิลมอนแต่อย่างใดนะตัวที่ skill เต็มมีแค่ตัวเดียวก็คือแพนกวินลมนะครับพาราดินแสงผมก็ไม่ได้กินเดวิลมอนเลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อีก อันนี้คือ93นะครับ93ทีนี้ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันใช้เวลาประมาณคือผมเนี่ยมันบันทึกหน้าจออยู่มันจะขึ้นประมาณ 4-5 นาทีเลยนะฮะอันนี้คือ จริงๆก็ถือว่าโอเคนะไม่นานมาก ถ้าไม่ใช่ทีมเนี้ยเป็นทีมเมื่อก่อนอะ ก่อนหน้าที่ผมจะ มาปั้นทีมนี้เสร็จนะครับ 10-15 นาทีนะในการลงหอ hard เนี่ยมันช้าเพราะว่ามันไม่มี buff skill ติดตัวของกิมไฟครับมันเลยทำให้มันช้าโคตรๆ 10-15 นาทีบางด่านชั้นบอสใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะฮะ เพื่อนๆที่ลงที่เป็นบ้านเด็กจะรู้อย่างที่บอกครับผมแนะนำบ้านเด็กนะฮะผมไม่แนะนำบ้านโตเพราะบ้านโตเขามี rune มีอะไรอยู่แล้วเขามีทีมของเขาอยู่แล้วผมมิอาจเอื้อมนะฮะผมมาแนะนำบ้านเด็กเท่านั้นนะฮะแนะนำบ้านเด็กเท่านั้นเพราะว่าบ้านผมก็แค่ยังไม่ถึง3เดือนนะครับ80กว่าวัน อ่ะต่อไปมาดูทีมกดมือ ง่ายๆครับ <laughs> เอา ไอ้ตัวนี้ออกพาริสแสงออกใช้พิกซี ไฟ อ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเห็นแล้วนะฮะมันปลุกทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือกิมไฟกิมมืดพิกซีไฟนะครับ ปลุกทั้งหมด3ตัว พี่ ปลุกขนาดนี้ผมไม่ทำได้ไหมอ่ะ ผมจบ คือเพื่อนๆอ่ะสามารถปั้นตัวธรรมดานะครับที่มันแบบจบหอคอย hard มาใช้ก่อนได้ที่แบบว่าอาจจะต้องกดมือ 10-15 นาทีอ่ะคือทำทีมน้ำจบหอมาก่อนก็ได้ทีมเนี้ยเหมาะสำหรับอย่างผมเนี่ย คือมันต้องลงหอ hard ทุกรอบเพื่อนๆเข้าใจไหมคือมันต้องลงทุกรอบอะแล้วผมต้องมาลงแบบ ชั้นละ 10-15 นาทีอ่ะมันไม่ไหวครับ บางทีมันไม่ไหวอ่ะมันรำคาญผมก็เลย ลองปั้นทีมนี้มาดู ไวมากครับโคตรไวเลยนะฮะ มาดูนะอันเนี้ยนาฬิกาผมขึ้นอยู่ที่10นาทีนะ10นาทีจุด00นะครับเอามาดูกันเอ้ย10นาทีจุด อะไรเนี่ยจุด15นะมาดูว่ามันจะใช้เวลาแบบไหนเห็นไหมคือเพื่อนๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย จ่าย skill มาถึงก็โง่แล้วนะฮะ บับ นะครับรี skill นะฮะ ไพ่ไฟจะได้ออกเราจะโดนลบ buff ไหมเนี่ย ปั๊บ ตีเข้าไป เห็นไหมครับ skill มันวนมาอีกแล้วหนึ่งรอบนะฮะปั๊บ ตึบเข้าไป ตึบเข้าไปนะฮะ stun นะฮะ แช่เข้าไปแล้วใส่ไปเลยครับ skill อะไรก็ใส่ไปเลยเพราะว่ามันมีรี skill ของเพนกวินลมนะฮะมันทำให้เรารี skill ไวอยู่แล้วนะครับปั๊บเข้าไปให้ ระเบิดบึ๊บ โอเค ผ่านไป1นาทีนะฮะ รี skill ปั๊บ ใครๆที่เปิดได้กิมมืดมาผมแนะนำให้เพื่อนๆปั้นเลยนะฮะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมไม่เอาฮิวมาเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ครับตำแหน่งฮิวนะฮะ นะครับแพนกวินลมก็มีหน้าที่คอยรี skill เรื่อยๆนะฮะคือถ้าแพนกวินลม skill เต็มอ่ะมันจะทำให้เรารี skill ได้แบบว่า ไวมากนะฮะเวอร์วังอลังการนะครับ ครับโอเค บึ๊บ นี่ชั้น94นะครับผมเชื่อว่าชั้นนี้เพื่อนๆก็น่าจะมีปัญหากับมันนะฮะ ไม่กลัวนะฮะ ปั๊บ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 สตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะฮะ ผมระเบิดทีเดียวดีกว่านะครับ ไม่เป็นไรครับค่อยๆรีไปนะฮะ รีมานะฮะ บัฟ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ตายยังวะ โอ้ยังไม่ตายนะฮะ ปั๊บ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  ปั๊บ เพนกวินรีหน่อยแล้ว รีบึ๊บ ระเบิดอีกสักทีไปกลับบ้านเก่าไปเลย ปั๊บ โอเคครับเนี่ยใช้เวลาประมาณ3นาทีนะฮะ เนี่ยเกมเนี้ยใช้เวลาประมาณ3นาทีนะครับ3นาที10วินะฮะซึ่งเพื่อนๆมันชั้น94อ่ะเราตีแค่3นาทีอ่ะ สำหรับผมคือมันโอเคมากเลยนะอย่างที่บอกครับว่าผมไม่รู้ว่าบ้านโตเขาตีกันไวแค่ไหนอ่ะแต่ว่า สำหรับเราอ่ะที่เพิ่งเล่นมาแล้วเราใช้เวลาแค่3นาทีอ่ะคือมันโอเคมากเลย เราจะมานับ1ถึง100ชั้น1 3นาทีเงี้ยมันไม่ได้ครับเพราะว่าชั้นล่างๆอ่ะเราสามารถใช้ทีม damage เคลียร์ผ่านมาได้ไงอย่างผมใช้ทีม damage มาประมาณชั้น40อ่ะ ชั้น41ผมจะเริ่มใช้ทีมแบบนี้แล้วทีมระเบิดพิษนะฮะ แล้วก็ชั้นบอสง่ายๆครับเอาชั้นไหนดี เอา80แล้วกัน ชั้นบอสเพื่อนๆ เปลี่ยนตัวครับเอาตัวนี้ออก พาราดินแสงนะฮะเราต้องใช้ฮิวนะครับ เอาคาวแสงนะฮะคาวแสงอันนี้คือทีม หัวชั้นบอสนะครับจะเป็นทีมแบบนี้นะฮะเอาเพื่อนๆไปดูนะครับ จะเป็นทีมนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปเลยนะฮะ อันนี้คือเรา เน้นใช้พิษนะครับ ประโวกนะครับ ตี อันนี้คือเราให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะให้ monster มัน run พิษของมันเองนะครับเราไม่ต้องมีตัวระเบิด ก็แรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว กิมมืดกับกิมไฟเนี่ยพิษค่อนข้างแรงนะ มันจ่ายพิษของมันเอง เนี่ยยังไงก็ตายนะฮะที่มีอยู่ อย่างที่บอกครับผัวน้ำเนี่ยถ้าเราไม่มีเราใช้หมีมืดนะครับแทนก็ได้จริงๆเราใช้มังกรน้ำก็ได้นะถ้าเพื่อนๆมีอ่ะคือมังกรน้ำผัวน้ำแล้วก็หมีมืดนะครับผมแนะนำ3ตำแหน่งนี้3ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าจะแบบว่าพี่ตัวนี้แทนได้ไหมตัวนี้แทนได้ไหม ผมแนะนำว่าถ้าไม่มีมังกรน้ำไม่มีผัวน้ำปั้นหมีมืดครับ ถ้าจะเล่นตามผมนะเพราะผมใช้หมีมืดจบหอคอย hard เนี่ยมา2รอบ3รอบแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่3นะฮะรอบที่3 2ครั้งแรกผมใช้หมีมืดในการจบ หอคอย normal แล้วก็ hard นะครับ ปามปามปามวันนี้เพื่อนๆได้ตัวอะไรกันบ้างอ่ะผมได้คิมิล่าลมนะฮะ ก็เป็นตัวที่ยังไม่ได้ปั้นหรอกครับ <laughs> แต่ก็ดีใจที่มัน ไม่ใช่ตัวซ้ำ นะครับ เอ๊หรือว่ามันเป็นสกอร์ไม่ซ้ำอยู่แล้วผมก็อันนี้ผมไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันว่ามันแจกสามารถได้ตัวซ้ำหรือเปล่านะครับถ้ายังไงก็แนะนำมาในช่องผมได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเม้นบอกผมหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถได้ตัวซ้ำหรือเปล่านะฮะแต่ผมได้คิมิล่าลมนะผมไม่ซ้ำนะครับ ผมไม่ได้บูลลี่นะ คือผมไม่ได้ตระกูลมองผมก็โอเคแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือว่ามันใช้อะไรได้บ้างแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมว่าตัวมันไม่ค่อยสวยนะครับส่วนตัวนะ ผมได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตระกูลบีดมองอะนะฮะ อ่ะชั้นบอสครับ ยิงบอสครับง่ายๆเลยนะครับแช่ลูกน้องนะฮะ จ่ายพิษนะครับ โปรวกนะครับ ตีบอส จ่ายพิษ stun นะครับจริงๆแนะนำเพื่อนๆนะถ้ามาอย่างเงี้ยปุ๊บอะ turn แรกอะเรา skill ไปก่อนนะครับพอมันคงที่ปุ๊บอะเรากดอย่างนี้ครับ auto ฮะ <laughs> กด auto เลยฮะ ปล่อยมันฮะ ลูกน้องเนี่ยข้างๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตายของมันเองครับตายจากพิษที่เราจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ ลืมไปว่าตานี้มันไม่มี ไอ้เพนกวินลมนะฮะอาจจะต้องกดมือเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันพลาดขึ้นมา เราจะลื่นนะฮะจะเสียเวลาเรานะครับ ถ้าลูกน้องตายหมดเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็กด auto ได้เลยนะฮะ ผมใช้ทีมนี้จบ ทุกดันเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ทุกดันจบทุกชั้นครับที่เป็นชั้นบอสนะผมใช้ทีมนี้ทุกชั้นนะครับเนี่ยแค่นี้เราก็ชนะแล้วครับ คาวแสง ถ้า speed คุณประมาณ100อะหรือว่าประมาณ80ขึ้นไปอะครับบอสจะไม่ได้ออก turn เลยนะฮะถึงออก turn มาก็ตีเราไม่ตายอยู่ดีนะครับพาราดินแสงเนี่ยมันจะคอยเวลาที่มันตี skill หนึ่งเนี่ยมันจะฮิวเลือดให้เราทีละหน่อยทีละหน่อยเลือดยังไงเราก็เต็มตลอดครับ เห็นไหมครับคาวแสงมันตีถ้ามันหลุด EX มาเนี่ยบอสแทบไม่ได้ออกไม่ได้ตีเลยครับเนี่ยแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือทีมลงชั้นบอสนะครับชั้น40 50 60 70 80นะครับ